ชนที่เคารพในโอกาสวันนี้นะครับ ในฐานะของสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับขออนุญาตแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับการสูญเสียนะครับ ของที่ผู้ที่วายชนและผู้ที่บาดเจ็บ นะครับแล้วก็ตลอดจนครอบครัวที่ประสบ ภัยที่เกิดจากโศกนาฏกรรมเมื่อวานนี้ที่หนองบัวลำภู ก่อนที่จะแถลงข่าวต่อไปผมขออนุญาตให้พวกเราร่วมกันแสดงความอาลัย <coughs> โดยยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีครับ
ค่ะสำหรับประเด็นและเนื้อหาสาระที่เราจะทำการแถลงกันในวันนี้ประเด็นแรกค่ะ ตั้งแต่พรรค